สวัสดีครับผมคนดูสาวก RoV ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาโซโล่ใน rank Conqueror 0ดาวกันนะคนดู เราเหลือ0ดาวแล้วนะครับคนดู เดี๋ยวเราเกมจะแพ้หรือว่าชนะยังไง ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ คนดูช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับผม
ยินดีต้อนรับสู่
มาคนดู ตอนนี้ผมเล่น Keera ป่านะ
ROV
ฝั่งเราก็มีแวน มียีน่า แล้วก็ มีมวย แล้วก็มีเอนโซนะคนดู มาดูว่าไหวไหมครับตอนนี้คนดู
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิดไปด้วยกัน
เฮ้ย ฝั่งเขามีแก๊กว่ะ เฮ้ย แก๊กดึงว่าวว่ะ แก๊กว่าวแล้ว
พุ่มไม้ด้วย
เน้นฟินิกได้เลยเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มานั่งระหว่างข้าเซฟิร่างั้นเหรอ
ไม่ให้มันเกิดอ่ะ ให้มันไม่เกิด ให้มันไม่เกิด ได้ดิ เอาถ้าไหวอะนะ
ข้า หายไปหมดแล้วล่ะ
ไหวไหมเพื่อนอ่ะ เฮ้ย เอนโซสวย แต่ไม่น่าจะทำอะไรได้นะ เฮ้ย เจอ10 ล้ออ่ะคนดู มันมี10 ล้อด้วยนะฝั่งเขาอะ offlane อะ offlane 10 ล้ออะพุ่งชนหนังเดียวอะตัวนั่นอะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
คนดูว่าไหวไหมครับตอนนี้คนดู ไม่รู้อ่ะทำได้ผมไม่ไหวเพื่อนก็แบกอ่ะ ป่าฟินิกเหรอ ป่าฟินิกเหรอ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ก็ยากอยู่นะใช่ไหมคนดูฟินิกเราแอบดักไม่ได้เลย
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เฮ้ยแก้ได้ไหมไม่น่าจะได้นะ เฮ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะผมมานะผมมานะผมมานะเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ทีเดียวอ่ะ ไม่เสียดายจัดเลยถ้าผมมาแต่แรกนะ เฮ้ยเขาไม่กลับบ้านนั่นน่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะเพื่อน เดี๋ยวเราเจอกัน
อันไหนตัวจริงกันนะ
มวยเล่นดีนะครับคนดูมวยตัวนี้ น่าจะเรียนมาจากวัดเส้าหลินนะ
กลิ่นอาย ของแม่จังเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แก๊ก แวนระวังนะแวนระวังนะเฮ้ย
อย่าคิดจะไปไหน
ยีน่าเราแตกว่ะ
ถอย
เฮ้ยเอาแก๊กดึงว่าวนะแก๊กดึงอะไรอ่ะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ขอนะเพื่อนขอนอกนะขอนอกนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มานั่ง
โจมตีอาบิเซลดราก้อน
มังกรไหม
ระหว่างข้า
มังกรไหม
รวมตัว
ฟินิกว่ะฟินิกว่ะ
หายไปหมดแล้วล่ะ
มันเอาเนี่ยมันเอาเนี่ย
ลงไปหานะ
เฮ้ยผมได้นะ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 ผมว่าผมได้นะได้มังกรได้มังกรได้มังกร
ก็ต้อง
จะบวกหรือว่าอะไรเพื่อน ไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะโอเค ไปฟาร์มต่อ ก็ไม่มีเล่นอะไรกันนะ เฮ้ยเอาแล้วมวยวัดเส้าหลินแล้วครับมวยวัดเส้าหลินโซนแล้วนะคนดู เฮ้ยมวยวัดเส้าหลินรอจัดเลยคนดูดูดิโซนจัดเลยอ่ะมวยวัดเส้าหลินอ่ะ
ขอกอดหน่อย
เฮ้ยเอนโซมาว่ะได้ไหมนะเกี่ยวโดนไหมนะ ไม่น่าจะโดน
อย่าคิดจะไป
เฮ้ยเขาไปเล่นบนนะ แล้วแวนอยู่คนเดียวนะ
เซฟีราเป็นของข้า
เฮ้ยได้ไหมนะเล่นบนอะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ว่าแตกว่ะ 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 นั่นไง ทีมเราอะแตก ไม่ใช่ทีมเขานะ
อยากรู้จังว่า
แล้วแวนเราโดนไง
ต่อจากนี้
รวมตัว
เปิดมารอซ้อนอยู่นะ เหมือนเขา save เลยอ่ะเขา save จับเลยอ่ะ เอามวยโดนนะเฮ้ยดึงไม่โดนด้วยอ่ะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
บีแจนบีแจน
ถูกโจมตี
บีแจนเอาแล้วอ่ะ คนดูไหวไหมเนี่ยคนดู
ถอย
ให้ฟินิกเขาได้ดาบฟาร์มใหญ่แล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเขากิ้งแล้วนะผมว่าได้นะเขากิ้งแล้วอ่ะ ผมไปเฮ้ยมวยสวยจัดแตกแตกแตกสวยจัดสวยจัด จะมาลาดสักหน่อยไม่ทันว่ะ ลมมาหน่อยใช่เพื่อน
ถูกโจมตี
แหวนไม่ไหวเนาะ
คิดถึงกลิ่นอาย ของแม่จังเลย
แวนโดนว่ะเฮ้ยมวยไปนะมวยปิดหลังนะ เฮ้ยมวยสวยจัดมวยสวยจัด
โจมตี อีกนิด
เฮ้ยสวยจัดอะทีมเราอะเฮ้ยทีมเราเล่นดีเกิน มันดีเกินไปเพื่อนเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปบนให้เพื่อนไม่ต้องกลัว ก็ดูคิดว่าผมได้ไหม ว่าไม่ได้ว่ะ
ไม่ต้องตกใจ
เขาอันติหนีว่ะ
ถอย
เฮ้ยเขาเอาว่ะคนดูเขาเอาว่ะเฮ้ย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 ทำไมแรงจังวะ
กำลังไปหานะ
เฮ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของ
ได้เนี่ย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 ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยมันแรงจัดเลยอ่ะไอตัวนี้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ทำไมมันแรงจังอ่ะคนดู โคตรแรงเลยอ่ะ
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วเลย
ฝากมาก่อนเพื่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาทักทายกันหน่อยเพื่อน แมวนะไอตัวนี้ เฮ้ยเหมือนจะโดนนะเหมือนที่เราจะโดนนะ
เจ้าซ่อน
ผมมารับอยู่นะผมมารับอยู่นะ
ข้าหา
เอ๊ะเหมือนเลยร่างเราจะโดนด้วยอ่ะคุณดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ผมไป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 เดี๋ยวขอไปคิวกลางไปนะ
ไม่ต้องตก
เฮ้ยเราได้ป้อมกลางเนี่ย อีกนิดมันไม่กลับมานะ ได้นะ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  ไอ้10 ล้อมาไหมคนดู
ป้อมเลน
ไปปิดล่างไปปิดล่างผมไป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 บวกได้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  บวกได้บวกเพื่อนบวกได้บวกบวกได้บวก มา
อันไหน
แตกหนึ่งแตกสอง
กัน
สวยจ้าได้ต่อเนี่ย แตกสามสวย อ่ะสวยสวยหวานเจี๊ยบมังกรต่อได้นะ หวานจี๊บรู้เรื่องกับเพื่อนแตก เซตยอซูฮอซองฮอ20 บาท ผมพูดอะไรของผมเนี่ย
แกคิดจะไปไหน
ได้มังกรด้วยครับ มาว่ะคุณดูมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะเรามาแล้วว่ะ เฮ้ยทีมเรามาแล้วว่ะเฮ้ยเอาจาดเพื่อนเฮ้ยมวยโดนว่ะมวยโดนว่ะ
เจ้าซ่อน
มวยโดนชนว่ะ
เดี๋ยวข้า
มวยโดน10 ล้อชนอ่ะคุณดู เฮ้ย
ไม่ต้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับพี่ขอโทษเอ้ยเอ้ยเอ้ยสลิมสลิมพอสลิมพอสลิมใจเย็นสลิมใจเย็น ใจเย็นเพื่อน เพื่อนใจเย็นไว้เพื่อนอย่ารีบเพื่อนอย่ารีบร้อน เฮ้ยสลิมเอาจัดเลยอะคุณดูดูดิ เฮ้ยสลิมเกินไปเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นกับของขวัญ
พุ่มไม้ด้วย
กับ
โอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วอ่ะคุณดู
ทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ไอ้เพื่อนพอบ้างดิเพื่อนไม่เอาแล้วปล่อยผมไปดิ ตั้งใจอะไรกับผมเนี่ย
อันไหนตัวจริงกันนะ
10 ล้อเหมือน10 ล้อไปล่างนะ10 ล้ออ่ะ เฮ้ยมันขี่รถแล้วนะเพื่อนด้านล่างอ่ะชนละ โคมชนหินเต็มๆอ่ะ ไปรอดนะมวยปิดทางเลยนะ
ถอย
ขอแฟนด้วย
เฮ้ยรอดว่ะเขารอดได้ไงนะ
ถอย
คิดถึง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กลิ่นอาย
รับทราบเพื่อน
นี่จังเลย
เดี๋ยวผมดูให้
กำลังไปหา
เฮ้ยเขาเอาว่ะเขาเอาว่ะเขาเอาว่ะมวย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเขาหลบผมว่ะเขาหลบผมว่ะได้เนี่ยให้มวยต่อยไป สวย เสียดายจัดเลยอ่ะผมเหยียบไม่โดนอ่ะคุณดู
อันไหนตัวจริงกันนะ
เขามีฮาคิสังเกตนะเขารู้ว่าผมกำลังจะไปเหยียบฝั่งนั้นอ่ะเขาก็เลยกิ้งไป
ไม่ต้อง
แสดงว่าตอนนี้มาฝึกฝนไม่ธรรมดามีฮาคิสังเกตขั้นสูงอ่ะ
เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหา
ผมก็พูดไปเรื่อยคุณดู ผมก็มั่วของผมไปแล้ว อ้าวไม่โดนนะเนี่ย ไม่โดนนั่นเนี่ยครับ
รวมตัว
ได้ เอามังกรอ่ะเพื่อนมังกรก็ได้ เพื่อนเอามังกรอ่ะแหวนแป๊บนึงดิ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ยีน่าเราจะเอามังกรมีน่าน่าจะชอบมังกรอ่ะ
คือซีร่าเป็นของข้า
ได้แล้วครับได้แล้วครับโอเคแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวขอแป๊บแดงก่อนเดี๋ยวเราไป
แกคิดจะไปไหน
คุณดู เอนโซเดี๋ยวนี้โลมันโหดนะผมว่านะ
กำลังไปหา
ใช่ไหมคุณดูว่าโหดจัดเลยเอนโซอ่ะ มันดึงได้ตลอดอ่ะเอนโซอ่ะ ulti มันก็ดึงได้อ่ะแล้วก็ skill สองมันก็ cooldown โคตรเร็วอ่ะ
จริงกันนะ
รวมตัว
ใช่ไหมคุณดูมันตัวที่ว่าคันถ้าผมไม่คันถ้าผมอ่ะผมชอบเบนนะเอนโซเนี้ย ถ้าไม่ทีมผมไม่มีเล่นอ่ะผมชอบเบนนะเฮ้ยเฮ้ยเหยียบโดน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 ตัวอะไรไม่รู้อะ มันถอยกระป้อมไปแล้ว เอา dark นะเพื่อนเอา dark เอา dark เอา dark มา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 เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยคอยด้วยช่วยคอยด้วย
ข้า
เหมือนมันจะมานะใช่ไหมคุณดู อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อโอ้สาตีตั้งนานเด้อ อย่านะอย่านะ อย่านะกูว่า10 ล้อมาแน่เลยคนดู นั่นไงไม่ได้หรอกเพื่อน ไม่ได้หรอกเพื่อน
ได้เลยก็ต้องได้
ผมตีตั้งนานเพื่อนอย่ามาลาแบบนี้นะเพื่อน ผมไม่ให้หรอกเพื่อน <laughs> ผมไม่ให้หรอกเพื่อน เราอีกไกลอ่ะเพื่อน
ไม่ต้องตกใจ
เราตีตั้งนานเพื่อนจะมาลาแบบนี้นะเพื่อนไม่ดีนะเพื่อน มาออกมงกุฎต่อ
ท่านคือคนที่วิเศษที่สุดของกำลังไปหานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมวยไถดิ เฮ้ยสวยจัดผมมาแตกหมดเลยนะ แตกหนึ่งโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยผมโดนอะไรวะโคตรแรงเลยคุณดู โดนฟินิกเหรอ โคตรแรงเลยคุณดู แป๊บเดียวล่วงเลยอ่ะ เฮ้ยเอนโซระวังนะฟินิกโคตรแรงเลยอ่ะ โอ้โห ผมว่าจะไปล้วงเก็บหมดแล้วนะเมื่อกี้
เรียก Dark Slayer
โดนคุมกำเนิดซะเลยเมื่อกี้ เอนโซเพื่อนอย่าห่วง buff แดงได้ไหมเพื่อน เคลียร์ป้อมกลางก่อนได้ไหมครับ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้อมกลางเราแตกนะ
อย่า
นั่นไงว่าเราเพื่อนป้อมกลางเราแตกแล้วเพื่อนเพื่อนไม่เฝ้าป้อมเลยไงเพื่อน
ไม่ต้องตกใจ
สลิมไปไหนวะ เฮ้ยเขาดันป้อมจังอ่ะฝั่งเขาอ่ะเอ้ยใจเย็นดี ใจเย็นดีมีอะไรค่อยๆคุยกันดิเพื่อน
รวมตัว
เกมนำอยู่ดีป้อมเท่าแล้วคนดู เอาไม่รอดนะนะ ไม่รอดนะนะ เดินมั่วจัดเลยนะฝั่งเขาอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีชื่อเสียง
เฮ้ยไอ้ 10 ล้อขึ้นแล้ว
กับเซฟิร่า
บวกไปเลยเพื่อนบวกไปเลยบวกเลย
ฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว
บวกกันเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย ผมดูอยู่ผมดูอยู่ ผมดูอยู่เพื่อน ได้ป้อมนะเนี่ยได้ป้อมนะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้วะไอ้10 ล้อมาแล้ว
กำลังไปหานะ
อุ้ยอุ้ยหลอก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 เขาเรียกว่าหยอก เผื่อเดี๋ยวกันถ้าเราวิ่งไปหยอกแต่บางทีเขาอาจจะไม่หยอกด้วยนะคุณดู ไม่ได้นะเฮ้ยอุ้ยอะไรเนาะเฮ้ยเฮ้ย
ถอย
เอนโซดึงไม่โดนในนั้นก็ flicker เลย บวกเลยเพื่อนบวกเลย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 สวย ผมปิดเนี่ยผมปิดเนี่ย ผมมาแล้วเพื่อน เอาเฮ้ยไปไหนนะแต่งหนึ่งครับแต่งหนึ่งครับ ชัชดาว เฮ้ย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  เฮ้ยเอนโซเจ็บจัดเลยเนี่ย
จะคิดจะไปไหน
ขอ buff ฟ้านะเพื่อนขอ
No no no
buff ฟ้านะเราใช้ mana เยอะอ่ะเพื่อน เอา dark ไหม dark จะเกิดนะ
กำลังไปหานะ
ฉันขอบัฟนะขอบ
เอาเลยเพื่อนเอาเลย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 ครับเอาเลยครับ เพื่อนกล้าขอเราก็กล้าให้อ่ะเพื่อน แค่เพื่อนเอ่ยว่าขอ buff นี่เราให้อยู่แล้ว เอาเก๊กอยู่นี่นะเก๊กอยู่นี่นะเก๊กอยู่นี่นะ เก๊กอยู่นี่นะเก๊กเหมือนจะเอานั้นน่ะ เอา dark อยู่เพื่อนเอา dark อยู่เอา dark อยู่เอา dark อยู่ เอา dark อยู่รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ของแม่จังเลย
นี่นะได้ไหมนะได้นะผมว่า
ไม่
เฮ้ยได้สวย เฮ้ยสวยจัดสวยจัด สวยจัดกระเบื้องเตก อะไรต่อไม่รู้ว่าคุณดู เฮ้ยเอนโซโดนอ่ะ เอาเอ้ยสอง flicker ว่ะเฮ้ยเอนโซคุ้มจัดเลยอ่ะจังหวะนี้
กำลังไปหานะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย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  อุ้ยทำไมแรงจังอ่ะ เฮ้ยเกินไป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 แบบนี้เกินไปเกินไปแรง แรงจังคนดูดูดิ เฮ้ย ทำไมแรงจังอ่ะเพื่อน ยิงแป๊บเดียวอ่ะเกือบแตกอ่ะคนดูคิดดู
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขอป้อมได้ไหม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  ไม่น่าจะได้ว่ะคนดูวะ
นะขอบคุณ
เอาไปเลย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  เอาไปเลยเพื่อน
ไม่ต้องตกใจ
คนดูว่าไหวไหมครับตอนนี้คนดู คนดูคิดว่าไหวไหมครับเนี่ยตอนนี้
คือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
เอาเอนโซตีตั้งนานแล้วแต่มันยังไม่ได้ buff เทีย
No, no, no.
ก็อดสเลเยอร์เกิดล่าง เกิดล่างเหรอ ได้อยู่นะเดี๋ยวเราดันบน wave นึงแล้วก็ไปเอา God ได้เลยนะ สอง wave ดิไม่รู้ว่าคุณดูกี่ wave วะน่าจะ wave นึงนะ เฮ้ยระวังนะระวังนะด้านบนอ่ะระวังนะ ผมปิดหลังนะผมปิดหลังได้นะผมปิดหลังได้นะ
ข้าหา
ได้เนี่ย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 ได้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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตาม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 หน่อย สวยสวยจ้าสวยจ้า เฮ้ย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 เอนโซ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 พอไหมพอไหม เอ้ยผมมาผมมาผมลงได้ผมลงได้ผมลงได้ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเอ้ยจบว่ะชนะว่ะคนดู ชิวๆว่ะคนดู ทีมเราเล่นดีจัดเลยอ่ะคนดู เล่นดีกันจัด หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดูช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ ใครอยากให้คำแนะนำอะไรผมพิมพ์บอกได้นะครับคนดู งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย